สวัสดีค่ะ แมวបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាไปยังทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขแมร์บุรีรัมย์บุหงา Channel นะคะ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดการทำงานนะคะ แล้วบุหงาก็ไปไหนมาเหรอคะวันนี้ ไปตลาดเอเชียเหมือนเดิมจ้า <laughs> โอ้โห เห็นอะไรอยู่ตรงหน้าของบุหงาไหมคะ หวังว่าทั่วโลกสุขสบายดีเนาะค่ะเนาะ ไปตลาดเอเชียมาวันนี้ได้อะไรมาให้ท่านผู้ชมดู วันนี้ได้มาอะไร โอ้ ได้อะไรมา อย่างแรกเลยหิวค่ะ อยากกินน้ำพริกปลาร้าค่ะ ก็เลยไปร้านไทย ร้านไทยก็ได้อันนี้นะคะ ปลาร้าแจ่วบองสำเร็จรูปนะคะ แจ่วบองมะขามผัดค่ะ มะขามผัดนะคะ បងប្អូនจ๋า แจ่วบองปลาร้า ราคาอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ออสเตรเลีย 230 บาทจ้า ซื้อมาถ้าไปร้านไทยเราก็ต้องดูสินค้าที่เราชอบ เงิน แล้วก็ราคา และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือวันเดือนปีที่ผลิตจ้า បងប្អូនจ๋า วันที่ 24 เม วันที่ 24 เดือนพฤษภาคม ปี 2023 หมดอายุค่ะ ซื้อมานี่นะคะ คนไทยบางคนบางครอบครัวเขาก็ทำอาหารไปส่งให้กับร้านคนไทยนะคะ ร้านขายของสินค้านำเข้ามาจากประเทศไทย และเขาก็ขายมีหลากหลายอย่างให้เลือกค่ะ พอดีอยากกินน้ำพริกปลาแดกบองมะขามผัดก็เลยซื้อมาจ้า นี่ค่ะ បងប្អូនจ๋า นี่ค่ะ มีพริกสด พริกเขียว พริกแดงนะคะ แล้วกินน้ำพริกกับถั่วพูค่ะ ชอบมากเลยค่ะ และต่อมาก็แตนแรนแรนแร มะละกอค่ะ มะละกอ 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 ถามว่ามะละกอที่ออสเตรเลียขายกันยังไงล่ะคะ อันนี้มะละกอแบบทรงนี้เนาะ ไม่เหมือนทรงยาวๆ บ้านเรา เดี๋ยวก็มีค่ะ ทรงยาวก็มีค่ะ បងប្អូនจ๋า ซื้อมาทำอะไร ซื้อมาแกงใส่ปลาคอค่ะ ปลาช่อนค่ะ ซื้อมาแกงก็ได้ ต้มยำผัดแกงได้หมดเนาะ มะละกอ กิโลละ 799 บาทจ้า 799 บาท ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวสักครู่ กิโลละ 183 บาทค่ะ โอ้ ลืมปิดตู้เย็น បងប្អូន ปิดตู้เย็นก่อน เสียงตู้เย็นเขาเตือนเนาะ ซื้อมาจะแกงใส่อะไรล่ะคะ ซื้อนี้ค่ะ ซื้อมาจะแกงใส่ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนนี่เขาก็ล้างเอาเกล็ดออก เอาไส้มันออก เอาเหงือก เอาอะไรออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบแช่แข็งนะคะเนาะ ขนาดไซส์ก็ไล่เลี่ยกันนะคะ ถุงละ 15 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะจ๊ะ បងប្អូនจ๋า นี่ค่ะ ไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยนะคะ បងប្អូនจ๋า แต่จะมาบอกว่าที่ออสเตรเลียเมืองนครเมลเบิร์นนี้มีของกินเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ไม่หากินง่าย ไม่เหมือนสมัยก่อนที่หากินยากจ้า กินปลาแดกบองแล้วต่อมาก็เป็นของโปรดค่ะ បងប្អូនจ๋า เป็นผักกระถินเนาะ งาม ผักกระถินแบบเป็นเม็ดก็มีค่ะ ขายยังไง ขายถูก ถุงละ 2 ดอลลาร์ออสเตรเลีย 40 กว่าบาทจ้า อันนี้ก็เป็นใบมันราคาเท่ากันนะคะ បងប្អូនจ๋า จะกินกับปลาแดกบองนี่ สามอย่าง ถ้าสมัยก่อนเนาะ ฟันดีๆ เนาะ กินกับตำมะละกอ กินกับพวกนี้อร่อยเวอร์ค่ะ ต่อมาก็ได้ถั่วฝักยาวค่ะ จะแกง พรุ่งนี้จะแกงปลาช่อนใส่มะละกอ แล้วก็ผักกระแยงนะคะ បងប្អូនจ๋า ใครๆ ก็คงจะตกใจเนาะ มีด้วยเหรอ มีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้านเรา หอมค่ะ หอมเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เอามาแกงแบบขะแมขะแมเนาะจ้ะ ใส่ปลา ต้มปลา ใส่มะละกอ แล้วก็ใส่มะออม บ้านข่อยเอิ้นมะออม ผักกระแยงเนาะ มีนะคะ มีค่ะ อันนี้ก็ผักกะเพรานะคะ ใบกะเพราสดๆ เลยนะคะ បងប្អូនจ๋า สามีบอกว่าอยากกินใบกะเพรา ผัดกะเพราหมู งาก็เลยซื้อมา แกเข้าไปในร้านตลาดด้วยกันแหละค่ะ แกเห็นใบกะเพราสดๆ แกก็อยากกินกะเพราหมู นึกขึ้นมาได้ว่าอยากกินกะเพราหมูก็เลยซื้อมาค่ะ อันนี้หนึ่งมัดอยู่ที่ 115 บาทจ้า បងប្អូនจ๋า ตำถั่ว ตำมะละกอก็มีนะคะ แล้วก็จะตำอะไรไง คิดไม่ออกวันนี้ งาจะกินอันนี้กับอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้จ้า បងប្អូន แล้วก็ต่อมาก็ได้แก่มะม่วงผลไม้ของเรานะคะ มะม่วง มะม่วงแบบนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรเนาะ กำลังหวานๆ อมเปรี้ยวอมหวานเนาะ น้ำลายไหลค่ะ ขอขอบคุณทุกๆ การรับชมมากเลยนะคะ คลิปนี้บุหงาก็ขอลาបងប្អូនแต่เพียงส่ำนี้ให้นะจ๊ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะเข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกๆ กำลังใจนะคะ ให้บุหงามาเช่นไร บุหงาก็กลับเอากลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ด้วยความรักและคิดถึงค่ะ ขอบคุณจุงกะและสวัสดีค่ะ